ไม่ได้อยู่ในนั้นแน่ใจเหรอ
ผมตรวจวัดความร้อนจากตัวคนแล้วเจอแค่แปดคน คนก็เขาทั้งหมด
ผิดอีกแล้วเห็นไหม
เฮ้นายมีอะไรจะพูดเลยเลว
ไอ้บ้า
เอาตัวไป
ไปไปแล้วเบาๆหน่อยสิ
ไปสิ นายกับฉันต้องคุยกันนานหน่อยละ
คาลบี้ เจ้าแห่งข้าวเกรียบกุ้ง จากญี่ปุ่น
เศรษฐกิจอย่างนี้ผมเลิกกินทิ้งกินขว้างแล้วครับ ฟูกาคา มีตัวยา มีเบนดาโซล ช่วยฆ่าพยาธิที่จะมาแย่งอาหาร จ่ายเงินค่าอาหารแล้วต้องได้คุณค่าเต็มที่ ไม่เสียเปล่าแบ่งให้พยาธิครับ ฟูกาคา เม็ดเดียว ครั้งเดียว
เคยเข้าสีเข้าชุด แต่เดี๋ยวนี้ดูแตกต่าง ยิ่งใส่ก็ยิ่งหมอง
ด้วย Actitech สลายคราบหมอง คืนความสดใส ไม่ทำลายสีผ้า
สีหมองได้ก็สดใสได้
มัลติวิตามินในคลินิกทำให้ผมยิ่งนุ่มสวย จนเป็นมนต์เสน่ห์ให้เคลิบเคลิ้ม คลินิก ผมนุ่มสวย ไร้รังแค
เผยความสดชื่นใต้วงแขนได้อย่างมั่นใจ ใหม่ดิวสูตรสดชื่นถนอมผิวจากนีเวียดีโอมีอะโลเวราช่วยถนอมผิวใต้วงแขนให้เนียนนุ่ม มั่นใจตลอดวัน
You sit there in my shadows and you call it
ไม่ว่าจะผิดหวังสมหวังยังไงก็อยู่ได้ด้วยพลัง นมเปรี้ยวดัชมิล ยู เอช ที พลังสำหรับวัยที่มีพลัง
ติดได้ติดดีติดทั้งวัน
เจ้านายคะ
รถติดอาจไม่เข้าท่า แต่ถ้ามียูโรคัสตาร์ดเค้กติดตัวแล้วก็ คุณอร่อยติดใจได้ทุกที่ทุกเวลายูโรคัสตาร์ดเค้กและยูโรสตรอเบอรี่เค้กอร่อยไม่เลือกที่
ปิดภาคฤดูร้อนเป็นเวลาของคุณและครอบครัว ซึ่งคุณอยากให้เป็นอย่างนี้นานๆ แต่พวกเขาสิไม่อยาก ถ้าเหนียวตัวและมีกลิ่นเหงื่อเพราะแบคทีเรีย คุณต้องการสบู่ที่ให้การปกป้องยาวนานเซฟการ์ดมีสารขจัดแบคทีเรียที่สมาคมเทคนิคการแพทย์ไทยยอมรับในประสิทธิภาพ ครอบครัวคุณจึงสดชื่นสบายตัว เลือกกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นของเซฟการ์ด
ถ้าคุณอยากเย็นสดชื่น จะมีอะไรที่ดีไปกว่าความเย็นซ่าของแป้งเย็น Protex Fresh ไหม Protex Fresh เย็น ปกป้อง มั่นใจ
เฮ้ยวอไอซี่และฟรุตตี้อร่อยหอมกลิ่นผลไม้
สนุกเต็มที่ต้องวอลไอซี่และฟรุตตี้
สวัสดีเออร์วิน
เลดีน่าคนงาม สวัสดีและขอคารวะ นี่คือแผนกฉุกเฉินของกรมตำรวจแซนแอนเจลิสครับ
พอบ้านสะอาดแล้วแหมมันรู้สึก มันมีความสุขอะค่ะแต่กลิ่นต้องสะอาดด้วยนะคะเมื่อก่อนทำกับข้าวทีกลิ่นติดตามผ้าไปทั่ว ตั้งแต่เจอฟรีบรีชนี่นะคะ หมดปัญหาไปเลยค่ะ
สะดวกมากเลยค่ะ โดยเฉพาะผ้าที่ซักยากอะค่ะ
เมื่อฉีดจนชื้นทั่ว สารสกัดธรรมชาติจากข้าวโพดจะเข้าไปดูดซับกลิ่นที่ติดในผ้า เมื่อผ้าแห้งกลิ่นก็จะหายไป
สดชื่นจริงๆค่ะ
ใหม่ฟิปฟิปฟีบรีสสเปรย์ขจัดกลิ่นติดผ้า
มันทำให้ชีวิตปรุงง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
สั่งความแห้งได้ไม่ได้มีแต่ในหนัง Soft Care Slim แบบมีปีก ที่มีผิวหน้า Soft Care พร้อมช่องระบายความเปียกชื้นทั่วแผ่น จึงแห้งสบายในสัมผัสอ่อนละมุน Soft Care Slim แบบมีปีก แต่ก่อนเรื่องหน้าใสสบายอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้ต้องมั่นใจว่าหน้าสะอาดใสไม่ระคายเคือง
พอนส์เข้าใจคุณ อยากให้หน้าสวยใสเป็นธรรมชาติเหรอคะ พอนส์พัฒนาสบู่เหลวล้างหน้าใหม่ Pond's Natural Facial Wash
ผิวหน้าเหรอคะ ธรรมชาติเท่านั้นค่ะ
ล้างออกง่าย สะอาดหมดจด ไม่ระคายผิว ใหม่ Pond's Natural Facial Wash หนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ Pond's Natural จากสถาบันวิจัย Pond's
ต้มยำจะอร่อยต้องใส่นี่ตะไคร้
ไม่ใช่
พริก ใบมะกรูด มะนาว ใส่ชาม ใส่ปาก
ไม่ใช่ ตั้งคณะ
ต้มยำก้อนตราคนอแซ่บครบเครื่องต้มยำจริงๆ
หยุดทุกคนอย่าขยับ ใครกล้าขยับอีกไหม
ก็หมากฝรั่งชิคเลสติ๊กมีคริสตัลบีดด้วยเคี้ยวมันหยุดกันไม่ได้
ถ้าได้ลองแวะมาที่มหาจักรแล้วก็เป็นใครก็ต้องติดใจความเย็นธรรมชาติของระบบ Natural Flow ใน Air Mitsubishi Heavy Duty
ซื้อวันนี้ยังได้ลำโพงรถ เจ บี แอล ฟรีมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
Air Mitsubishi Heavy Duty เย็น
เรื่องริ้วรอยดิฉันจริงจังค่ะ ดิฉันใช้ L'Oreal Plenitude Line Eraser ใหม่จาก L'Oreal Paris
การลดริ้วรอยอย่างจริงจังที่คุณจะได้ใช้
จะอ่อนโยนจนคุณใช้ได้ทุกคืน
ด้วยเรตินอลวิตามิน เอ บริสุทธิ์
ช่วยลดริ้วรอยแรก ริ้วรอยบางๆ ที่ไม่คิดว่าจะหาย
ให้ผลที่พิสูจน์ได้ใน สี่ สัปดาห์
แม้คนเชื่อยากอย่างดิฉันยังเชื่อเลยค่ะ ใช้ทุกคืนเพื่อลดริ้วรอย
ใหม่ Plenitude Line Eraser ที่มีเรตินอลบริสุทธิ์จาก L'Oreal Paris
L'Oreal คุณค่าที่ดิฉันคู่ควร
ยูนิฟอร่อยรสผลไม้ ได้ประโยชน์จากผักและผลไม้ ยูนิฟน้ำผักผลไม้รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์
หมดยุคขจัดรังแคด้วยสารเคมีรุนแรงใหม่จากธรรมชาติด้วยอณูบริสุทธิ์ของเลมอน ซันซิลสูตรขจัดรังแคแก้ปัญหาได้ผลโดยผมไม่แห้งเสียให้ผมสวยมีชีวิตชีวาอีกครั้งใหม่ซันซิลสูตรขจัดรังแค
ชอบไหมคะ ชอบค่ะ ความรู้สึกหลังสระผมเสร็จใหม่ๆ ใครๆก็ชอบ แต่จะทำยังไงให้ผมดีอย่างนั้นได้ทั้งวัน คำถามยอดฮิต นี่ค่ะ คุ้นๆใช่ไหม แต่ดีกว่าเดิมนะ
ครีมนวดซันซิลสูตรใหม่ หอมขึ้น เข้มข้นขึ้น บำรุงล้ำลึกกว่าเดิม ให้ผมนุ่ม มีน้ำหนักจัดทรงง่าย คงความสวยเหมือนเพิ่งสระเสร็จใหม่ๆ ไปตลอดวัน
ใช้เองยังติดใจเลยค่ะ
คุ้มจนตะลึง ครีมนวดซันซิลสูตรปรับปรุงใหม่ขนาดซอง สอง บาทเท่าเดิม แต่เพิ่มอีกเท่าตัว รีบลองก่อนหมดกรกฎาคมศกนี้
ใหญ่ขึ้น ใหม่เรโซนาบิ๊กบอลใหญ่ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้สัมผัสพอดี สบาย ใหม่เรโซนาบิ๊กบอล
น้ำปลาแท้ตราหอยนางรม พิถีพิถัน ทันสมัย ใสสะอาดทุกขั้นตอน ได้รสชาติของน้ำปลาแท้ๆ น้ำปลาแท้ตราหอยนางรม
น้อง ขอไวตามิลพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
กินที่ไหนคะ
กินที่อื่นน่ะแต่ซื้อที่นี่
ไวตามิลทูโกค่ะ
น้องไปซักผ้าที่บ้านให้หน่อยสิ
ว่า
โฉมใหม่ไม่เคยมีไวตามิลทูโกไม่ต้องคืนขวด
ย้อนสู่โลกยุค สองร้อย กว่าล้านปีที่แล้ว เพื่อพบกับสัตว์ใหญ่ที่ครองโลกมาเป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี มันคือไดโนเสาร์ สร้างขึ้นโดยทีมงานของสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี จากประเทศอังกฤษ ด้วยทุนในการสร้างกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาการที่ทำให้สัตว์เหล่านี้กลับมามีชีวิตในสารคดีชุด Walking with Dinosaur พบกับเรื่องราวการดำรงชีวิตในแต่ละยุค ไปจนกระทั่งสันนิษฐานของสาเหตุที่ทำให้สัตว์ใหญ่เหล่านี้ล้มตาย ทีวีไดเรกขอเสนอ Walking with Dinosaur จำนวน สาม ม้วน เนื้อหารวม หก ตอนความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ในรูปแบบของวิดีโอหรือวิดีโอซีดี ให้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับผู้ที่โทรเข้ามาภายใน ยี่สิบ ท่านแรก คุณยังจะได้รับวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำอีกหนึ่งม้วน ความยาว สี่สิบห้า นาที ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทฟรีทันที อย่าพลาด คุณจะตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของสัตว์โลกในอดีต โทรมาที่ทีวีไดเรก หกสี่ห้า ศูนย์ศูนย์สอง ค่าจะส่งทั่วประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ศูนย์กลางทางการศึกษา ศูนย์กลางแห่งความก้าวหน้า ศูนย์กลางแห่งความภาคภูมิใจ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ศูนย์กลางแห่งอนาคต
อะไรคือการล้างหน้าที่ถูกต้อง อุณหภูมิสูงขึ้นผิวหน้ามีปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Biore Oil Control ละลายน้ำมันคั่งค้างในรูขุมขน ไร้ความมันเนิ่นนาน ลดปัญหารูขุมขนกว้าง
เอ๊ะคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ขอแนะนำไวก้อนโฉมใหม่ สูตรประสิทธิภาพ
อังสุมาลิน ผมรักคุณเสมอ
จิตใจ หากเกิดชาติไหน
สัญญานะโกโบริ ว่าจะจำฉันไปทุกชาติ
ใครก็อยากมีความทรงจำดี ปลาทูน่า ที ซี บี
ร้อนจะตายอยู่แล้วเสียงแก้วใครว่าช่วยฉันได้ ฮูลาฮูลาเย็นแล้วเย็นอีก ฮูลาฮูลาเย็นแล้ว
ฮูลาฮูลาโฉมใหม่เย็นแล้วเย็นอีก
อร่อยไส้ครีมเข้มสะใจ
แหม ทำเป็นเท่นะและเส้นอย่างที่บอกอร่อยไหมอะเวเฟอร์กับเส้นเท่กว่ากันเยอะ
สัมผัสรสชาติจากลิปตันไอซ์ทีชื่นกายสบายใจ แล้วความคิดดีๆก็มาเอง ลิปตันไอซ์ทีสดชื่นอย่างแรง
สั่งความแห้งได้ไม่ได้มีแต่ในหนัง Soft Care Slim แบบมีปีก ที่มีผิวหน้า Soft Care พร้อมช่องระบายความเปียกชื้นทั่วแผ่น จึงแห้ง สบายในสัมผัสอ่อนละมุน Soft Care Slim แบบมีปีก
มากกว่าหรือเท่ากันมากกว่าหรือเท่ากันครับมากกว่าครับถ้ามากกว่าออกมาเป็นหนึ่ง
เจอเหรอ พี่ส่งยาแก้สิวไปให้แล้วนะ อย่ามัวแต่เจออยู่ล่ะ เดี๋ยวจะไม่จบ
แหมพูดอย่างกับ
ถามไถ่ทุกสุขทุกมุมโลกใช้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โทรทั่วโลกจากกสท
ลาวินัสทรีทเมนต์ชนิดสเปรย์สูตรใหม่ บำรุงและปกป้องในขั้นตอนเดียว ด้วยลาวินัส เอ เอช เอ ใหม่ ให้ผมนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอีกระดับ พร้อม Anti Split End ป้องกันผมแตกปลาย พลิกโฉมสู่ผมสวยอีกระดับ
ลาวินัส
กรีน่าซุปเปอร์สปอร์ต ทู ที พลังสะอาดชะล้างเครื่องหมดจด เครื่องลื่นแรงเต็มพลัง
มานี่เลยเดี๋ยวจะฟ้องแม่
เนี่ยเขาพิสูจน์นะว่าผ้าเนี่ยนะหอมนานถึงห้าวันชุนแน่ไม่เชื่อก็ลองพิสูจน์ดูสิหอม
คอมฟอร์ตใหม่หอมติดผ้าถึงห้าวัน
อ้าวหายไปไหนกันหมดจ้าเด็กๆ
ที่ไหนมี Kleenex Delsey ที่นั่นสบายที่สุด ปรับปรุงใหม่นุ่มสบายยิ่งขึ้น
โอ้ไม่หน้าท้องคุณใหญ่ขึ้นทุกวัน โธ่โอ้คุณเหนื่อยไหมที่จะต้องต่อสู้เพื่อลดหน้าท้องซึ่งสามารถมีได้ตลอด เดี๋ยวนี้มีระบบ Ab Shaper ฟองน้ำหุ้มเสริมพิเศษจับง่ายและสะดวกสบายกับตัวยึดเพื่อช่วยลดหน้าท้องและดูตัวคุณเองกับผลลัพธ์อันมหัศจรรย์สั่งเดี๋ยวนี้คุณจะได้รับวิดีโอคู่มือของ Ab Shaper สำหรับสอนวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง กระจกไม่หลอกถ้าคุณต้องการมีหน้าท้องที่แข็งและเรียบเอวที่สมบูรณ์ดังนั้นคุณต้องการ Ab Shaper ทีวีมีเดียเสนอขายเครื่องออกกำลังกายสำหรับลดหน้าท้อง Ab Shaper พร้อมคู่มือการใช้ครบถ้วนและวิดีโอแนะนำการใช้ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท สองงวดเท่านั้นโทรมาที่ ห้าสามศูนย์ เจ็ดเก้าเก้าเก้า สินค้าทุกชิ้นรับประกันความพอใจคืนเงินได้ใน สามสิบ วันค่าจะส่งทั่วประเทศ สองร้อยห้าสิบ บาทโทรด่วนหาเราตอนนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โชว์ไทม์ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจร หนึ่งในเครือข่ายธุรกิจค้าปลีก ซี วี ดี ได้เปิดโอกาสให้ท่านที่สนใจธุรกิจบันเทิง เป็นเจ้าของร้านแฟรนไชส์โชว์ไทม์ธุรกิจที่คุณสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จร่วมกับเรา ทั้งศูนย์เช่าวิดีโอ หรือทั้งเช่าทั้งขายวิดีโอ วี ซี ดี ดี วี ดี ซี ดี เทปเพลง สนใจติดต่อบริษัทมีเดียลิงก์จำกัด เก้าสี่หนึ่ง สองสามสี่เจ็ด ถึง ห้าศูนย์
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ บี อี ซี Tero ขอเชิญชม การถ่ายทอดสดฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย อายุ สิบหก ปีและ สิบเก้า ปี ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สามสิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่ม หก และกลุ่ม เจ็ด ทีมเยาวชนอายุ สิบเก้า ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ็ด ยี่สิบสาม พฤษภาคม ทีมไทยพบกัมพูชาเวลา สิบหก นาฬิกา ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ทีมไทยพบฮ่องกงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ทีมเยาวชนอายุ สิบหก ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม หก วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ทีมไทยพบไทเปเวลา สิบหก นาฬิกา ยี่สิบหก พฤษภาคม ทีมไทยพบฮ่องกงเวลา สิบหก นาฬิกา ช่อง สาม ถ่ายทอดสดจากสนามศุภชลาศัย ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กไทยเข้าสู่อันดับโลก สนับสนุนโดย M Sport สดชื่น ลืมเหนื่อย
ดื่ม M Sport
อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศรักษาได้ ปรึกษาแพทย์ใกล้บ้าน วันนี้
เข้าสู่ช่วงตระเวนข่าวภาคดึกครับตระเวนข่าวแรกในคืนนี้เราจะลงไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลุ่มผู้ชุมนุมคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าบ่อนอกก็ได้ปิดถนนยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าที่นั่นครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีโดยกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนประมาณสองร้อยคนได้มาปิดกั้นถนนเพชรเกษมได้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีมารับหนังสือคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าบ่อนอกซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงจากรถมารับข้อเรียกร้องดังกล่าวด้วยตนเองสร้างความพอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมและยอมสลายตัวเปิดถนนให้รถขบวนของนายกรัฐมนตรีผ่านไปได้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้รับปากกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่าจะดำเนินการอย่างไรในเรื่องนี้ครับ